สวัสดีครับ สวัสดีครับก้มด้วย
สวัสดีค่ะ
เอาเฮ็ดยกมือขึ้นพร้อม ยกมือขึ้นสูงๆ สวัสดีครับนะ ครับผม
อา
โอเค
อาชีไปแม่ชี
สวัสดีค่ะ ไปไหนกันคะ
บิ๊กซี
พิกชีโอ
แม่จี้
จินใส่ถุงเท้าเตรียมพร้อมเรียบร้อย โอเค เอาลง เอาลง ใส่ถุงเท้าเตรียมพร้อมเรียบร้อย พร้อมที่ไปเล่นของเล่นบ่
แม่
เต็ม
แม่
ขาใหญ่เต็มมาเต้นลาวยังพันได้พาไปเลยแม่นบ่ ได้จากเดือนแล้วเนี่ยบ่ได้พาไปบิ๊กซีอะ ฮะ
แม่แม่
อีหยังเนาะ เพิ่นออกกันออกขวดนมแล้วกินนม
แม่ครับ แม่ แม่อี
มือละกล้องสองกล้องบ่ค่อยเล้ง
แม่คนโต
เพิ่นบ่เล้งคือแต่งอัน
แม่คนโตเดียว
ตอนเพิ่นดูดขวดนะพี่น้อง ตอนดูดขวดนะกินมือละ
นี่
แปดกล่อง หกกล่องแปดกล่อง
แม่เอที่ตาแดง
ตอนนี้ซูบลงแล้ว อีหยัง
พี่ตาแดง
ฮีตาแดงคันดูดขวดมั่มฮีตาแดงอยู่ใส่บอกปากกับลุงไหม
พี่ตาแดงโอโต
ฮะ ตาแดงแล้วโจ้บ่ เห็นว่านั่งดีๆนั่งดีๆถ้าจะไปด้วยนะนั่งดีๆ
แม่แม่ปาบนทูฮอยชิกัง
บอกอาทำความเคารพก่อน ปัง และโก้กัน
ลิโต
และโก้ไป คำตะกร้าหลังจากที่แดดไป สองมือมือที่สามมือนี่มือเสานี่ก็แดดบางแหง มีฝนตกมาอีกแล้วพี่น้องน้ำแห้งไหลอยู่ ทางหลังสระเฮารู้สึกว่าน้ำไหลขนาดเลย
แม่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 ไอชินเดไปน้ำ
บ่
แม่แม่ไอชินน้ำน้ำตก
โอ้คุณนะ ขาวจากภาคแล้วนี่ทางออกคำตะกร้าพี่น้อง
แม่ไปด้วย
จากบ้านหนองพอกออกมาคำตะกร้า
แม่น้ำถ่วมหน้าเจ้าเนี่ย
น้ำท่วมนาแล้วอยู่บอนไหนก็ท่วมเบิดแล้ว
บ่แม่นหน้าไม่เท่ากับ้น้ำถ่วมเลย
โอ น้ำไม่เท่าบ่ท่วมดอก ฝนตกอย่างแหงเลยอยู่คำตะกร้า
แม่มีเอ็มแม่ละแม่
เห็นไหม
ป้าป้า มีฝนตกแห้ง
โอ้มืดตึบเลย
โอ้
เอลที เฮ็ดยังลูก ฮาวดองดอง และก็ ฮาวดองดองหาไง บ่ได้บ่ได้เล่นโดดแล้ว แต่เมื่อประเทศลาว
ได้แล้วโอ้ย
เล่นเบิ่งน้องพร้อมเด้อ
ยิ้มหน่อย
ทีทีขึ้นทางนี้ เอลที เอลที เบ็ดแล้วบัดนี้ เอาซิดดีๆแม่ซิดดีๆแม่ ดึกเบ็ดพร้อม เพิ่นสิแกล้งเบ็ดคืออยู่เฮือน ไปละ วันหยุดของน้องTL-LT พามาเล่นบ้านบอน ออกมาวันนี้ออกมา แอล ที ขึ้นทางนี้ แอล ที เที่ยวพาน้องนังลงมาดีๆ พาน้องนังลงมาดีๆไหลลงมาดีๆ เล่นแล้วบ่บัดนี้
แม่
คักบ่บัดนี้
ครับ นะครับนะ
ฮะ แอล ที ได้อะไรครับ
ไม่ได้คนเดิน
แอล ที ได้ของเล่นโอ้เล่นนำกันกับพี่แอลเด้อ แบ่งกันเล่นเข้าใจบ่
แม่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 
ฮะ
แม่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 
ระวังไม้แหลม
ไม่ได้ที่ที่ชายโย แม่มันเป็น
บ่ แอล ที ขี่สไลเดอร์บ่ แอล ที ได้ขี่สไลเดอร์พร้อมบ่ ไปกลับบ้านเราครับ ได้อย่างแน่ได้ของเล่น แอล ที กับมึงนั่งลงมึงดูได้อย่างแน่
ให้ยัง
นั่งลง
ได้จะ
ได้ของเล่นแล้วก็ได้นม แอล ที กับอันเปียง กับกระดาษทิชชู่ไปกลับบ้านกันครับ
กลับบ้านกัน
ไป กลับบ้านกันค่ะ
ไป บาย
ใส่ได้อย่างเฮ็ดได้แม่เบิ่งดูเฮ็ดอะไร
แม่แม่ไอ้ตรงกงเรา
เครื่องดวงดาวเฮ็ดอะไร
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช้เฮ็ดเบิ่งดูเครื่องดวงดาว เกิบได้ใส่เกิบได้ไหม
ไม่ใช่แม่แม่ให้
เอาแนวตักแม่ไผว่าเอามือคูดจังซั่น
อืม
เอาแนวตักก็
อีกอันนึงเฮียไปใส่ นะครับอุ้ยไอ้น้องสุดดิน ไอ้น้องสุดดินเนี่ย
ซื้อ ขันมาใส่ห้องน้ำ
ครับ
เอาคูดได้แม่เบิ่งดู
แม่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 ไอชิไปชายแดนแม่พ่อบอกว่าซื้อขันไปแซ่ของน้
ฮะ เอาคูดคูดคูด
แม่
อีหยังอันนั้น
ใช่ นะครับ
ครับ ใส่เกิบได้แม่
นะครับ
เกิบนะใส่ได้แม่ ใส่เกอร์พร้อมใส่เกอร์พร้อม
ว่า ไม่ถูกเลย
ไม่ถูกเลย
แม่เขาบอกแล้วที่ถูกได้พี่ไอ้ปลูกต้นไม้ไว้ไอ้ไปรดน้ำกันนะ
ซ้าย
เนี่ย ไอ้ปลูกต้นไม้
นั่งลงเลยดีๆบอพาน้องไปมันแดด
ล้างมือปะ
เข้ามาเข้ามามันแดดแท้ เอาแสดงว่าอยู่พี่บ่ตกได้ในเนาะแอล
แมน อยู่คำตากาตก
บ่ตกฮอดเฮาซ้ำ
ตกแห้งมาก ว่าตัวแห้ง พี่อันนี้อันนี้
แม่
อืม
เราเอาไว้รดน้ำต้นไม้นะคะ แม่น้ำแดงแม่ปลาปนนี้มันบ่
น้ำแกงพะเปิ้นหนีบ่ น้ำท่วมดังเจ็บแปดเลยบ่
น้ำความดังของนี่เลย
<laughs> น้ำท่วมดังเจ็บแปดเลยน้ำแกงกันเนาะ
<laughs> ตกใจว่า
อาทิตย์ตกใจเบิด
พี่บัววันคักบอกไปเล่นน้ำแกงนะ
ไปบ่ไปเล่นน้ำแกงอีกบ่ตอนแรงน่ะ
แม่
นี่ ใส่น้ำแกงอยู่ใส่ก่อนน้ำแกงน่ะ
แม่ แม่มาทอดแก
อะไรครับ
แม่มดแดงอย่าไปใจ
โอ้มดแดงอย่าไปไกล
แม่เอาที่เอานี่เอง
เอ๊ะมาเร็วมาเร็ว เอามดแดงอย่าไปใกล้พระเจ้าของพาไปเฮ็ดได้หยัง มาเร็ว พาพี่น้องยางเล่นบรรยากาศยามมื้อแลงพาขาใหญ่ยางเล่นยามมื้อแลง หานไต่ขึ้นแขนเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาเร็ว อย่ามาเร็วมาเร็ว พาพี่น้องยางเล่นเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงอยู่โคกหนองนา ทำความสะอาด ห้องน้ำ หากระทำความสะอาดห้องน้ำแล้ว ครับ
แม่น้องขุดต้นไม้
ไม่ครับไม่ครับมานี่ดู มานี่ดิทำความเคารพทำยังไง โอ้ โหจ่ายปะ
แม่ แม่ทำไม
ฮะเป็นห้องน้ำ ห้องอาบน้ำตัวนี้ ตัวนี้เป็นห้องอาบน้ำหากระทำความสะอาดแล้ว
แม่ทำอะไร
ห้องอาบน้ำตัวนี้เป็นห้องน้ำ
แม่เป็นคนหน้า
<coughs> อะไรครับ โอ้ หาตารางทำความสะอาดแล้ว
เป็นคนหน้าเป็นคนหน้าแบบหน้า
สามห้อง มีห้องน้ำสองห้อง ยังพันได้เก็บอุปกรณ์เลย
แม่ครับ
ฮับ
แม่แม่แม่ เอาไปไหนมันดอก
ผีตาแดง กลัวไหม
มาตัวอะไร
บ่กลัวแหละ
แม่ครับแม่น้องคนต้นไม้
ฮะ เบิ่งมักหุ่งเฮาพี่น้องหน่วยใหญ่คัก น้องปิ้นหาแต่มาตัดต้นไม้ออกมันโหมมันบังจังนั้นมันสุกเฮาสิบ่เห็นมัน หน่วยใหญ่แฮง ยังพันได้มาตัดหญ้าตัดหยังเลยพุ่นเนาะหญ้ายาวขนาดเลย จนบ่มีฮอดทางสิย่างไปพุ่น หนา หญ้ากะ เพราะว่ายามนี้มันอัน ขึ้นเร็ว มันบ่คือยามหนาวยามแล้งเลยเนาะอันนี้ยามฝนแล้วมัน เข้าเดี๋ยวเอ้ยเฮ็ดหยังบัดนี้ ออกมาเร็วยัดงูเร็วหันงูงูงู
แม่แม่แม่ที่จะเอ็มใหม่ แม่
บ่ฮะ
ที่จะเอ็มใหม่
บ่ไอที่จะเอแม่บ่ที่จอบบ่
แม่ต้อง ที่จะ
ที่จอบหั่นโอ้เริ่มตึงขึ้นแน่แล้ว
แม่เป็นแม่ปลาเลย
ยืดแล้วพร้อมแล้ว
แม่ปลาเลย
ฮะ
ปลาเลย
ปลาไหน
ปลาเลย
ปลาอีหยัง
ปลาอีนัง
ปลาอีหยัง
ปลาอีนัง
ฮะ
แม่แม่เอาไปกันเนาะ
เอาเบ็ดกันเด้อไปไปเอาเบ็ดซะนะ เอา ที่มาอย่างจะได้มาเก็บเอาเด้อ ไปยัง
แม่เจ็บบ่
ฮะ
แม่เจ็บบ่
หมอเจ
แม่บ่เจ็บบ่
หน่อไม้เขาก็ขึ้นเรื่อยๆได้กินอยู่ตลอดเด้พี่น้องนี่หน่อไม้เลี้ยงน้อง บ่เลี้ยงน้องบ่ให้เลี้ยงเลี้ยงน้อง นี่แม่ นอนอ่อนเลย ได้กินอยู่ตลอด เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
แม่แม่แม่เจ็บที่
<coughs> บ่ไปเป็นเล่นน้ำแกงปะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเด้อไป
แม่แม่แม่
ส่วนที่เอาเด้อ ได้เบ็ดน้อยอันหนึงอยู่เบิดมือยังสิล่ะ
แม่แม่
ฮะ
แม่แม่
เบ็ดน้อยอยู่ไส
แม่มันขาดแล้วแม่มันขาด
มันขาดแล้วอาทิตย์มันขาดเฮ็ดหยังซะ ฮะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ได้เบ็ดอันหนึงก็ยังเลาะอยู่จังสิล่ะ
เอ๊ะเอ๊ะที่มา
ฉันนี่แห่
แม่แม่มอเตอร์
ฮะ
แม่มอเตอร์
บ่
แก่ง เอ๊ะ
ต้นทุเรียน เป็นตาได้กินอยู่ดอกพี่น้องพุ่นน่ะ ต้นทุเรียนของเฮา ปีหน้าจังไดประมาณ
ห้าปี
สามสี่ปีทางหน้าพุ่นละ จังสิออกลูกนี่เบิ่งนี่แม่นบ่
มาชุนุ่นตายเลย
มีจินุนตายแล้วทิมซะ
แม่คามแม่คาม
เออเอาทิมซะโล
เลย แม่แม่ แม่ใครไปใช่ไหมคะ
ตะเวนกำลังตกดิน ต้นมะฮุงเฮาตำคู่มือ
ไปใช่ไหมคะ
ตำคู่มือ ต้นบางแล้ว พูนน้ำ
ป๊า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 
เอาที่เอาผู้ใดเปิดน้ำไว้หรอก ต้นมะฮุงเฮาหากะใส่ปุ๋ยขี้ไก่แล้วนี่เด้ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่แล้วตัวนั้นปลูกไม้ก็เริ่มเขียวขึ้นแล้วหาแต่ใส่ปุ๋ย หากะใส่ปุ๋ย บรรยากาศกำลังตกดินนี่บรรยากาศดีแฮงเลยอยู่โคกหนองนาของเฮา เฮ็ดหยังบัดนี้เฮ็ดหยังบัดนี้ลงมาลงมามันสิตก
ลงมาเอลที่ลงมา
สิปิดเทอมแล้วบ่
แม่น
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะบ่อม
เดือนตุลา
บ่
ตุลา
บ่อีกบ่กี่มือโอ้โอ้โอ้ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้ว อีกบ่กี่มือนางเอกน้อยก็ปิดเทอมแล้วก็สิได้ไปสปปลาวแล้วแม่นบ่
นะครับแม่แม่แม่ไอชีโตแม่นบ่
บ่ อ่ะฝากก่อนฝากช่องก่อน อย่าลืม
จาลืมแม่ชอบขายน่ะ
เสื้อเจแปน อย่าลืม
อย่าลืม
กดติดตาม
จบติดตาม
ช่องแม่ปิน
จำแม่ปิน
น้อง TL
น้ำทีเอล
แอล ที
เอลซี
ด้วยนะครับ
น้อยนะครับ
เห็นอะไรบ้านี้นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แอล ที นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำความเคารพ ปัง บ๊ายบาย
บาย
บาย